เอาอีกแล้ว นมเย็น เข้าอู่อีกแล้ว นี่แหละ วิ่งงานก็ต้องเก็บเงินไว้ซ่อมนะครับพี่น้อง จะสุรุ่ยสุร่ายบ่ได้ โอ้รองข้างเดียวไม่อยู่บ่ช่าง
ข้างไว้เฉยๆครับรำไม่หมดแล้ว
โอ้ อ๋อก็เดี๋ยวมาดู <laughs> รถอ้อยคันนี้หน่อยนะครับ รถวิ่งอ้อยครับนี่ ซูโม่ครับ จะเป็น F18 ใช่ไหม ตัวนี้ FM 227ซูโม่นี่ เห็นไหม ซูโม่ นี่นะครับหน้าซูโม่ ตัวนี้เครื่อง195นะครับ195นี่ เด็กก็นี่อ้อยตัดนะครับ อันนี้วิ่งอ้อยลำ ดูสภาพโอ้โห กระบะผุแล้ว ต่อท้าย โอ้นี่อะไรนี่เครื่องมือยกหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเครื่องมือยกเลยเนี่ย นี่ดูว่าทำเอง นี่ ไทยประดิษฐ์ นี่ยะดูครับนี่ เฮ้ย ก็ตั้งอย่างนั้นไอ้นั้นยังไงตั้ง ถอดตั้งหรือเปล่าวะ หรือมันขยับได้ นี่ คล้ายๆเครนอ่ะนี่ มีรอกนั่นนะใช่ไหม รอกจับเหล็กไว้ นี่ มีสวิงด้วย นี่ติดตั้งอยู่บนรถเลยครับนี่ สองเพลาด้วยครับนี่เห็นไหม เครื่องยนต์นะ V8 หรือเปล่าเนี่ยโอ้ มีแท็กนะครับ ไหนดูสภาพยางรถวิ่งอ้อยหน่อยสิโอ้โห เป็นตารอดบ่นี่ นี่ เพลาเหมือนใน เดก้าผมเลยนะเท่ากันนะนี่ เท่ากันเลย โอ้โห เบรกก็แหมทิฟฟี่ไหมเนี่ย โอ้ทิฟฟี่อยู่ ถ้าเห็นหน้าอย่างนี้ครับซูโม่เลยนะครับ นี่ FM 227มี F17 มี F18 นะครับตัวนี้ แล้วจะมี226แล้วก็227อู้ช่าง ใช้งานให้ดูหน่อยว่าไอ้เครื่องนี่นะ
เออตั้งแล้วครับ
ฮะ
<laughs>
ใช้ยังไงนี่
ไม่ใช่อย่างน้อยผมก็เคยไปยกให้เครื่องไอ้เสียตินเสียตินอยู่
ไอ้นี่นะ
ครับ ก่อนจริงจังใครทำเครื่องไม่ครูไม่รู้ อยู่บ้านเดี๋ยวผมก็ไปยกให้
อ๋อเคยเอาไปยกให้เจตินอยู่คันนี้
เคยครับ
ยกได้กี่ตันนี่
ยก เครื่อง PTS ยกไหวนะครับ
พีเสียก็ยกไหว
ยกไหวครับยกทำเครื่อง PTS ก็ยกใส่
ว้า
ครับ
นี่เหล็กบางๆเองนะ
เล็กบางแต่ว่ามันไม่ยึดนู่นมันก็ คดเลยยึดมันก็ยกไหวครับ
มันเป็นเหล็กอะไรเหล็กรางประกบเหรอ
เล็กธรรมดาได้ครับเมื่อก่อนเคสเศษเล็กทำเอาครับไม่มีตังค์ซื้อ
อ๋อ
ฐานนี่ช่างเด่นทำแน่นอนเลยออกมือนี่ครับ ให้ช่างเด่นทำให้
อ๋อช่างเด่นลงกึ่งอะ
คนหนึ่งลงถึง ฐานหนูนี่
อันนี้ทำอะไรนี่
โอ้เดี๋ยวตัดครับเดี๋ยวผมจะตัด
ประกบ
ครับ
โอ้นี่เหล็กมาแล้ว มันหักหรือไงนี่
ไอ้ ยามรถเขาก้อนอ่ะมันเด็กก็ โซ่เซ่อหายหมดเลยตั้งแต่ปวดหัว
เออ โอ้ <laughs> เขาวิ่งได้กี่ตันนี่กระบะลูกนี้นี่
17 18ท่านเด้
ไม่ถึง20 ตันหรอกเนาะ
ถึงแล้ว ออยดีๆให้ก็ได้
ช่างเสือ ถอดยางช่าง โอ้ช่างมุดแล้ว ถ้ายกเกียร์คันนี้ลงต้องถอดตัวรองเกียร์ก่อนนะครับ ผมทำตัวรองเกียร์ไว้ เดี๋ยวซ่อมเสร็จจะไปวิ่งอยู่ไหนรอติดตามได้นะครับมีที่วิ่งแล้วตอนนี้ นะครับได้ที่วิ่งแล้ว เจ้า นมเย็น เดี๋ยวฝาครอบก็ต้องเอามาใส่นะครับ เอ๊ะดูเฮ้ยทำไมมันออกมาอย่างนี้วะ โอ้ตายเลยโดนอะไรเนาะนี่ ดูดิ นี่ เบี้ยวนี่ โอ้ย มันต้องตีเข้าหรือเปล่าดัดเข้า เสียทรงเลย โดนอะไรไม่รู้ โอ้ช่าง โอ้ ช่างตัวน้อยเท่านี้ อุ้ย ช่าง อายุเท่าไหร่แล้วนี่
14ครับ
14เป็นช่างแล้วเหรอ
ครับ
โอ้
หลาน
หลานเหรอ
ปิดเทอมไอ้ไม่ใช่มันไม่ไปโรงเรียนหรอเนี่ย
อ๋อ
เด็กใช่เลย ครับพอถอดได้ก็ถอด
อ๋อ ถอดอะไรก่อนช่าง
ถอดน็อตรอง
<coughs> นี่ครับเก่งมากเลยนี่โตไปนี่เป็นช่าง แท้ๆเลยนะนี่
สมัยนี้ถ้าจ้างเขาไม่มีเงินเหลือหรอก
ฮะ
ถ้าจ้างเขาไม่มีเหลือเงินไม่เหลือหรอก
จ้างช่างไม่เหลือวะ
ถ้าจ้างไม่เหลือแล้วครับต้องทำในครอบครัว
อ้าว <laughs> จ้างลูกมือมาไม่เหลือเหรอ
ไม่เหลือครับเอาใจลำบากครับ
ช่างบอกเอาใจยาก ต้องทำเอง เออ เป็นอูก็ลำบากเหมือนกันนะรถดำก็ลำบากเหมือนกัน <laughs> ดู ต้องซ่อมเหมือนกัน เออได้อยู่มั้ง ไปดูฝั่งนู้นหน่อย อันนี้พอได้อยู่ ช่างเสือนี่มา รถใครเสียก็มาช่างเสือ อู้ดู พอได้อยู่มั้ง น่าจะพอได้อยู่วิ่งอีกสักหน่อยก็ค่อยเปลี่ยน โล้นหมดแล้ว นี่ รื้อก่อนเนาะ เอาไอตัวล่างไม่ต้องถอดใช่ไหมถอดแต่หัวมูบ่
ครับ ถอด เอากลางถอดอะไรได้นะครับเห็นถอดตัวง่ายๆก่อนครับ กระบวนของตัวเดี๋ยวว่าอย่างเดียว
อันนี้ต้องยกเกียร์ลงใช่ไหม
ต้องเอาลงครับ แล้วก็ว่าลูกหมากมันสั่นด้วยมันเป็นยังไงเพราะว่าคัดอย่างยาก
เออผมก็ว่าเพิ่งทำมาเองมันสั่นอะไรเร็วแท้ <coughs> ช่างดูหน่อย ผมเพิ่งทำมาเองมันรวมแล้วเหรอ ผมซึ่งเพิ่งซื้อเปลี่ยนเองนะ มันรวมไหมช่าง เห็นคนขับบอกว่ามันสั่นอีกแหละ
แล้วมันสั่นแบบไหน
นั่นดิเดี๋ยวต้องลองดูใหม่ มันสั่นยังไง ผมเพิ่งทำมาจากช่าง อะไรนะ
ใช้หลังถอดกลาง ถอดรอบข้าง
ช่างเสิร์ชอะ ทำเสร็จก็ไปวิ่งอยู่อุบล โอ้ นี่ไม่ต้องเรียนเลยเนี่ย ใช่ไหม
เรียนอยู่ครับ
<laughs> จะเรียนอะไร
เรียนจบม.6 ครับ
จบม.6 แค่นั้น ไม่เรียนช่างต่อวะ ฮะ จบม.6 ก็มาอยู่อูเลย
ครับ
อยู่อูก็คือเรียนนั่นแหละ ประสบการณ์แบบ โดยตรง ไม่ต้องทฤษฎีปฏิบัติเลย ก็เดี๋ยวรอช่างกินข้าวก่อนนะ ผมต้องไปแล้ว รักษาตัวก่อนมีใครแนะนำ พอจะแนะนำได้ไหมไอ้ ลูกปืนคลาสอะ แบบ ใช้นานกว่านี้ ผมทำไมมันเปลี่ยนบ่อยมากเลยแค่นี้ ปีละลูกเลยนะ นี่อะไรวะ ไม้อะไรเนี่ย เอาไว้แทงไอ้นี่หรือเปล่า ถามช่างเสือดีกว่า ช่าง ทำไมลูกปืนคาร์ดผมมันเปลี่ยนบ่อยมากเลย
ลูกปืนคลัตช์มันมีสายอัด จระบีไหม
มี
ถ้ามีสายมันตันไม่ทางอัดจระบีเรียแล้วไอจระบีมันจะเข้ามันก็ ทนนะครับ
เข้าอยู่นะ
ครับมันจะมีไอเข้ามันถึงมีปืนคลัตช์อัดจระบีได้นะครับ ครับมีสาย ครับไม่ได้
ก็อัดอยู่นะ หรือว่าลูกปืนมันไม่แท้
นักเลยครับไปพูดก็ไม่ได้ซื้ออะไรทุกวันนี้ซื้อยากซื้อร้านประเสริฐ ผมเคยไปก็เสีย แมคโครไปซื้อเสียมีของแท้ไหมครับ ผมมีขายให้คุณก็ดีแล้วมันขายไหนก็
<laughs> เอออ่ะ
โอ้ โดนเลย
เออ แต่ก็อย่างว่าถามหาของแท้เขาก็บอกว่าแท้แหละ ไม่รู้แท้แบบไหนเราก็ดูไม่ออกว่าแท้ไม่แท้ อ่ะ เจอกันใหม่ครับ ใครมีรถก็อย่างนี้แหละความรู้สึกเดียวกันนะใครมีรถนะ ใครไม่มีรถก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันต้องเจออะไรมั่ง แต่เครื่องก็ไม่เป็นไรนะครับเครื่องยังทนอยู่ ปัญหาก็ไอ้นี่แหละ ลูกปืนคลาดนี่บ่อยมากเลย เนาะก็ สู้ต่อไป นะครับเดี๋ยว ต้องวิ่งไปซื้ออะไรให้ช่างอีกนะครับเจอกันใหม่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จ ก็เดี๋ยวจะไปวิ่งกับใครรอชมนะครับ มีรถก็ลดลดลดไปเรื่อยไม่มีราคาเพิ่มนะรถนี่ ลด ตอนนี้ก็ราคาก็ตกแล้ว พวก JO8C ก็มือสองก็อยู่ประมาณ ถึง600,000ไหม 6-7 แสนนี่นะมั้ง หรือว่า700,000กว่าก็ไม่รู้นะ แล้วแต่สภาพ เบาะก็ยังไม่ได้ไปทำเลยครับ โอ้โหถอดเบาะไปทำก่อนไหม ถอดเบาะไปทำก่อนดีกว่า นี่มาดูคันนี้ โอ้ยฟูโซ่คันนี้นี่เอง ไอหัวกว้างนี่ นี่ คันนี้นี่ เป็นไรแล้วนี่ เป็นไรช่างคันนี้ช่างเสือ เฟืองเกียร์แตก เกียร์อะไรครับ เกียร์หนึ่ง อ๋อ นี่เอานี่ เข้าอู นี่คันนี้ผู้ดูซูมรอดิ มันเป็นหัวกว้าง ดู หัว10 ล้อนะครับอันเนี้ย สู้กันต่อไป เจอกันใหม่นะครับพี่น้องบ๊ายบายครับผม